ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆ ได้นะครับ หรือช่องทางไลน์นะครับ QR code นะครับที่ขึ้นมาให้นี้นะครับ สามารถสแกน QR code นะครับ มาสั่งซื้อในไลน์หรือมาสอบถามเพิ่มเติมในไลน์ได้นะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับวันนี้เป็นในส่วนของตัวมีดดาบไทยโบราณนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ วันนี้มาในโทนดำนะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งด้ามทั้งฝัก แล้วก็ในส่วนของตัวทั้งด้ายด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับด้ายที่พันนะครับ เดี๋ยวชมภายนอกกันก่อนนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สักทองนะครับ รมดำนะครับ ถักนะครับ เชือกนะครับสะพายหลังนะครับ เป็นสีดำนะครับ เชือกนะครับที่ไว้ ถักในส่วนของตัวด้ามนะครับ แล้วก็ฝักก็เป็นสีดำนะครับ สวยงามนะครับ ยาวนะครับตัวนี้นะครับ ถอยให้ดูไกลๆนะครับ ชัดๆนะครับ ไปชมภายนอกกันอีกสักครั้งก่อนนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในนะครับ ครับวิธีชักดาบออกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดเข้าไปนะครับ จะเป็นล็อกนะครับ จะแน่นนะครับ ไม่หลุดนะครับ วิธีเอาออกก็กดนะครับนิ้วโป้งนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟนะครับ สองรอบนะครับ สวยงามนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ เปิดคมชุบแข็งแล้วนะครับ แสงอาจจะสะท้อนหน่อยนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ 25.5 นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ 1.5 นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ 6 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ชมชัดๆ นะครับ เล่มนี้นะครับ ยังว่างยังโสดอยู่นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าถ้าไม่ทันก็สามารถสั่งจองไว้ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ถอยดูห่างๆ นะครับ สวยงามนะครับ ให้ชมกันใกล้ๆ อีกสักครั้งนะครับ เหล็กแหนบแท้นะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ อบคืนไฟสองรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดคมนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ ขัดขาวนะครับ สวยงามนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ